สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแพนพัฒสอนบุษดี และรายการ Into the New Home ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปเยี่ยมชมโครงการใหม่ๆ ภายใต้เครือของ Ornsirin ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ Belive สันทรายแม่โจ้ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการใหม่ล่าสุดในเครือของ Ornsirin และยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบสไตล์นอร์ดิกอีกด้วยค่ะ โครงการ Ornsirin Belive สันทรายแม่โจ้ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวขนาดพื้นที่ถึง เจ็ดสิบเจ็ด ไร่ โดยที่ตั้งของโครงการตั้งอยู่บนถนนเชียงใหม่พร้าวค่ะ ขับตรงมาเลยมอแม่โจ้มาประมาณ ห้าร้อย เมตร จะสังเกตเห็นซอยของโครงการให้เลี้ยวซ้ายเข้ามา ตรงมาเรื่อยๆนะคะ จะพบกับโครงการ Ornsirin สิบเอ็ด เลี้ยวขวาเข้ามาค่ะ ประมาณ สองร้อย เมตร จะพบกับโครงการ โครงการของเราติดกับถนนสายธุรกิจที่สำคัญของเชียงใหม่อีกหนึ่งแห่ง ใกล้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ โรงพยาบาลสันทราย แล้วก็สถานที่ราชการต่างๆ รวมถึงตลาดสดด้วยค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ มีแนวคิดการออกแบบที่เรียกว่า Nordic Countryside Style ซึ่งเป็นสไตล์ Nordic สไตล์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นรูปแบบหนึ่งของสแกนดิเนเวียน ที่ได้รับอิทธิพลและแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติ เน้นโทนสีที่มีความสว่าง อบอุ่น และโทนสีพาสเทล ผสมผสานกับสไตล์คันทรีที่มีความเป็นธรรมชาติสูง และการใช้เฉดสี earth tone ตามแบบธรรมชาติ ซึ่งทั้งสองสไตล์นี้มีพื้นฐานการเริ่มต้น มาจากธรรมชาติจึงนำมาสู่แนวคิด Nordic Countryside Style ที่ผสานเสน่ห์ของธรรมชาติมาเป็นแรงบันดาลใจ ในการออกแบบที่ผสมกับสไตล์นอร์ดิก ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พร้อมสร้างความรู้สึกมีชีวิตชีวา ภายใต้ร่มของธรรมชาติสำหรับทุกไลฟ์สไตล์เพื่อความลงตัวตลอดการอยู่อาศัยค่ะ ที่สำคัญที่สุด โครงการ Belive นี้ตอบสนองความต้องการในปัจจุบัน ด้วยนวัตกรรมระบบ Comfort Air หรือบ้านหายใจสบาย ซึ่งเป็นระบบถ่ายเทอากาศให้ออกไปจากบ้านและนำอากาศสดชื่นของธรรมชาติภายนอก เข้ามาทดแทน พร้อมตัวป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาภายในบ้าน ชมรายละเอียดของโครงการบ้านกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านตัวอย่างกันบ้างดีกว่าค่ะ โดยโครงการบ้านจะมีแบบบ้านทั้งหมด สี่ แบบนะคะ ซึ่งแบบแรกโบฮีเมีย แบบที่สองพูมาเลีย แบบที่สามกาเดเนีย และแบบที่สี่แคนาลิลลี่ค่ะ ซึ่งแบบบ้านทั้งสี่แบบนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับแบบบ้านภูมิเลียนะคะ ที่เป็นบ้านไฮไลท์ของโครงการค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ สามห้องนอน สามห้องน้ำ สองที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวแพนพาไปดูด้านในต่อนะคะ เข้ามาแล้วนะคะทุกท่านค่ะก็จะสังเกตเห็นได้นะคะว่าเรามีการออกแบบพื้นที่ส่วนรับประทานอาหาร ให้เป็นพื้นที่ connecting space ค่ะ เพื่อเชื่อมต่อกับ living area multi purpose room ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็จะสามารถมองเห็นลูกๆได้จากห้องนั่งเล่นค่ะ เดี๋ยวแพนพาไปดูชั้นสองกันนะคะ และนี่นะคะคือชั้นสองของตัวบ้านค่ะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของบ้านแบบภูมิเลียนะคะ บ้านหลังนี้ สอง ห้องนอนจะเป็นแบบ Master Bedroom แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยค่ะ และนี่นะคะคือ Master Bedroom ค่ะ เป็นห้องที่อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ทางด้านซ้ายมือของแพนค่ะ ตรงนี้จะสามารถทำเป็น Walk-in Closet ได้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย ส่วนทางด้านขวามือของแพนทางด้านโน้นนะคะ เป็นพื้นที่เชื่อมต่อออกไปตรงระเบียงค่ะ เพื่อรับแสงธรรมชาตินะคะ แล้วก็บรรยากาศธรรมชาติอีกด้วยค่ะ ภายในโครงการ Belive สันทรายแม่โจ้ ยังมีบ้านอีก สาม แบบให้เลือก นั่นก็คือ บ้านแบบโบฮีเมีย พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น พื้นที่สวนรับประทานอาหาร หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถ ซึ่งเป็นบ้านขนาดเริ่มต้นของโครงการ เหมาะกับผู้ที่ต้องการขยับขยายพื้นที่จากคอนโด หรือทาวน์โฮม เป็นจุดเริ่มต้นของคนอยากมีบ้านค่ะ บ้านแบบที่ สาม นั่นก็คือกาเดเนียค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น พื้นที่สวนรับประทานอาหาร หนึ่ง ห้องครัว และพื้นที่จอดรถในตัวบ้านถึง สอง คันเลยค่ะ สำหรับคนที่ต้องการขยับขยายจากบ้านแบบโบฮีเมีย หรือพูเมเลีย แบบนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆ เพราะว่าพื้นที่ภายในบ้านกว้างขวาง แล้วก็มี master bedroom ขนาดใหญ่ เชื่อมต่อกับพื้นที่ของระเบียง ได้รับบรรยากาศที่ผ่อนคลาย แล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆค่ะ และตอนนี้นะคะแพนก็อยู่ที่บ้านแบบที่ สี่ ค่ะ หรือว่าแคนนาลิลลี่นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ มีอยู่ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันเลยด้วยกันค่ะ ลงตัวมากๆนะคะสำหรับครอบครัวใหญ่ถึง สาม generation ที่มีห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุอยู่ชั้นล่าง ซึ่งลดความเสี่ยงจากการเดินขึ้นลงบันได และยังสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามแต่ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยค่ะ อย่างเช่นช่วงกักตัวนะคะ ก็สามารถทำเป็นห้องทำงานสำหรับ work from home ที่ใช้ทำงานอยู่ที่บ้านได้ พร้อมกับการพักผ่อนชมสวนสีเขียวที่จัดเตรียมไว้ให้แล้วด้านหน้าห้องได้อย่างดีเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแพนก็อยู่ที่ชั้นสองของบ้านนะคะ ซึ่งทางซ้ายมือของแพนค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนทั้งสองห้องแล้วก็มีห้องน้ำแยกนะคะ ส่วนทางด้านขวามือของแพนค่ะ เป็นห้อง master bedroom นั่นเองค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำอยู่ในตัว แล้วก็เชื่อมต่อกับระเบียงอีกด้วย สามารถออกไปรับลมชมวิวกันได้ค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ ในเรื่องของการออกแบบ แล้วก็โครงสร้างที่มีคุณภาพด้วยอิฐมอญแดง รวมถึงการตอกเสาเข็ม แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่ได้รับการคัดเลือก จากวัสดุที่มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับในระดับสากลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกเขียวตัดแสง สามารถกรองแสง แล้วก็สะท้อนความร้อนจากแสงอาทิตย์ ลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านได้อีกด้วย photo switch ค่ะ ตัวนี้เป็นระบบไฟโรงจอดรถเปิดปิดได้อัตโนมัติ แล้วก็ช่องระบายอากาศใต้หลังคา ช่วยลดความร้อนแล้วก็ความชื้นใต้หลังคา ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ลดการสะสมของเชื้อโรค ระบบรักษาความปลอดภัยของโครงการใช้กล้อง ซี ซี ที วี รอบโครงการค่ะ และยังมีรปภ.คอยตรวจการอีกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ลูกบ้านสบายใจได้เมื่ออยู่อาศัย รวมถึงทางเข้าออกด้วยนะคะ โครงการใช้ระบบ Easy Pass สอง ช่องทางสำหรับลูกบ้านแล้วก็บุคคลภายนอกค่ะ บ้านที่เงียบสงบที่มีความเป็นส่วนตัว ใกล้ชิดธรรมชาติ เติมเต็มความสุขให้ครอบครัวในสังคมคุณภาพ ภายใต้ความร่มรื่นของวิวทิวเขาดอยสุเทพ ล้อมรอบโครงการที่น่าอยู่มากๆเลยทีเดียวค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับโครงการใหม่ของ Ornsirin ค่ะ กับโครงการ Belive สันทรายแม่โจ้ที่ตอบโจทย์ให้กับครอบครัวทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งดูแลทั้งสุขภาพแล้วก็ปลอดภัยจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อีกด้วย เรียกได้ว่าโครงการนี้นะคะเติมเต็มความสุขให้กับครอบครัวในสังคมคุณภาพอีกด้วยค่ะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่อยากเยี่ยมชมโครงการก็สามารถเข้ามาได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยด้วย แล้วก็วันนี้แพนแล้วก็ Into the New Home ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย